เซลล์พร้อมเซลล์พร้อม
ยังไม่พอ
เซลล์ยังไม่พร้อมเท่าไหร่
เซลล์พร้อมเซลล์พร้อม
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่เดือนนะคะ
สวัสดีค่ะ พี่มะเหมี่ยว ใครหารถแบบไหนแนวไหนนะคะ ต้องมาที่
จ้ะ
Kitsadagoodcar เท่านั้น
เท่านั้น
นะวันนี้พี่เดือนกับพี่มะเหมี่ยวเนี่ยจะมี
จ้ะ
มานำเสนอเป็น Ford กับเป็น Nissan นะจ๊ะตรงค่ะ
ใช่เดี๋ยวเราจะพาไปดู Nissan กันก่อนแล้วกันนะคะ
ดู Nissan ก่อนแล้วกันค่ะ
Nissan ตัวนี้จะเป็น Nissan นะคะ
Navara
Navara NP 300นะคะ ตัวนี้จะเป็น
จ้า
single cab
อือฮึ
นะคะ เอ้ย ตัวนี้จะเป็นซิงเกิลไม่มี cab นะคะ เป็นหลังคาสูง1.80
ค่ะ
เมตรนะคะ
อ่าฮะ
อันนี้เครื่องเท่าไหร่คะ
เครื่อง 2.5 ค่ะตัวนี้นะคะ
ราคาอยู่ที่
ราคา 349,000 บาทค่ะ
349,000 บาทจ้ะ
นะคะตัวนี้เนาะลูกค้าสำหรับลูกค้าที่เครดิตดี
ค่ะ
กู้เต็มฟรีดาวน์กันไปเลย รับดอกเบี้ยพิเศษเนาะ 0% นะคะ
ถูกต้อง
ค่างวดตกอยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาทมะเหมี่ยวหลังคาคือใหม่เลยนะ
ใช่ และ ใช่ แล้วก็ให้ราคานี้ไปด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะเป็นราคานี้เลยรวมหลังคารวมทุกอย่างเลยนะคะ
สำหรับคันนี้จะเป็นกระจังหน้าของเขาโฉมปี 2016 นะคะ
อ่าฮะ
รมดำเรียบร้อยแต่สีเนี้ยจะเป็นสีเทาๆนะคะ
ไมล์ก็ไม่เยอะนะไมล์แค่
ค่ะ
50,000 กว่าโล
จ้ะอย่าง Nissan เนี่ยช่วงล่างทุกอย่างดีอยู่แล้วนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วถ้าเป็นพวกอีซูซุหรือว่าโตโยต้าราคาก็จะอยู่ที่
ค่ะ
500,000 ห่างกันต้องแสนกว่า มาดูยางกันนิดนึง อันนี้เป็นยางใหม่เลยนะคะแม็กซิสยางประมาณยาง4เส้นใหม่ทั้งหมดนะคะสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวเราพาไปดูตัวรถด้านล่างนี่นะคะ เป็นเทอร์โบเรียบร้อยแล้วสำหรับตัว Navara NP ตัวนี้นะคะพี่
นะคะตัวนี้นะตัวนี้บอกได้เลยว่าใครได้ไปเนี่ยคุ้มมากๆเลยเพราะว่าตู้ใหม่
ให้ดูกันไปเลยนะคะว่าตู้ใหม่จริงๆใหม่แค่ไหนเห็นไหม
จ้ะ ใหม่มากเลยนะคะตัวนี้นะดูได้จากไม้อัดเลยนะคะตัวนี้เนาะนี้นะคะใหม่มาก
ตู้ไม่เคยใช้ ตู้ไม่เคยใช้เลย
ค่ะ ไม่เคยใช้งานเลยนะคะตัวนี้
มาซูมให้ดูดูด้านบนนะคะ เป็นหลักด้านบนด้านข้าง
ใหม่มาก ปลอดภัยแน่นอนเวลาเราบรรทุกของหรืออะไรเงี้ยเนาะไม้อัดนี่กันไว้เพื่ออะไรเพื่อไม่ให้แบบว่ามันกระแทกนะคะกระแทก
ใช่ อันนี้ เขากันไม่ให้นี่นะคะ
นะจ๊ะ
หน้าเดิมหลังเดิมเหมือนกันเนาะสำหรับรถตู้พวกนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ
จ้ะรถเดิมๆเลยนะคะตรงนี้ นะ ทั่วๆไปเลย
ส่วนประตู
จ้ะ
ติดกันแสงให้เราด้วย เวลาแบบเรืองแส่งนะคะกลางคืน
ใช แถบเรืองแสงนะคะกลางคืนเวลาขับกลางค่ำกลางคืนเนาะ นะมีไฟทุกดวงสามารถติดหมดนะ
ฟิตมากเลยประตูนะคะ
ติดหมดเลยนะคะตัวนี้นะ <laughs> บอกว่ามันใหม่มากคือมันฟิตเลยนะแบบ นะโทรหาพี่เดือนโทรหาพี่มะเหมี่ยวนะคะที่เบอร์ 0832222203 แล้วก็เบอร์ของพี่มะเหมี่ยวมีอีกเบอร์หนึ่งค่ะ
ค่ะ 0838888181 ค่ะมาเดี๋ยวเราพาไปดูภายในกันนิดนึงเนาะว่าเป็นยังไงบ้าง
จ้ะ จ้ะ
นะคะ มาจ้ะเดี๋ยวเราจะมาดูด้านข้าง ค่ะรถมือเดียวไม่เคยชนไม่เคยคว่ำรถไม่ค่อยได้วิ่งมากสภาพดีใหม่แท้นะคะดูจากคอนโซลหน้า แล้วด้านแผงขับด้านขอบ ด้านขอบเนี่ยตรงนี้เห็นไหม
ขอบยาง
น่ะ ด้านบนเพดานก็จะไม่มีรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นนะคะ ให้คุณลูกค้าได้เอาไปใช้ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ ส่วนในการลงเล่มเราก็ลงหลังคาให้คุณเรียบร้อยแล้ว คุณไม่ต้องไปลงเล่มเพิ่มเติมนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยทุกอย่างใช้งานได้ครบวิทยุแอร์เย็นเพลงเพราะ
ค่ะ
เป็นเทวดาแล้วยายก็มาเดินดิน
ลงเล่มทุกอย่างครบหมด
หลังคาลงเล่มค่ะลงเล่มเรียบร้อยแหนบลงเล่มค่ะทุกอย่างลงเล่มเรียบร้อยหมดนะจ๊ะ
เนี่ยค่ะ หัวเดี่ยวนะคะ USB AUX ทุกอย่างมีครบนะคะ เข้ามานี่คือกลิ่นใหม่มากอะค่ะ
หอมจริงๆ
เนาะ
ใช่ค่ะ
คันนี้ 349,000 บาทนะคะ
สรุปให้นะคะสำหรับ Nissan Navara คันนี้นะคะปี 2016 นะคะตัวนี้เครื่อง 2.5 นะจ๊ะราคาแค่ 349,000 บาทค่างวดตกอยู่ประมาณ
ค่ะ
6,000 6,000 6,000 นิดๆนะคะถึงเนี้ย 6,000 นิดๆเลยนะคะตัวนี้เนาะ
ใช่ค่ะ นะคะ งั้นเดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกคันหนึ่งนะคะสำหรับคุณ
จ้ะ
Ford ของเรานะคะ Ford คันนี้ปี 2017 ราคาคันนี้อยู่ที่ 359,000 บาทนะคะตัวนี้
59,000 บาทค่ะ จ้ะนะคะตัวนี้เป็นเครื่อง 2.2 นะคะตัวนี้ราคา 359,000 บาท
จ้ะ
และที่สำคัญมะเหมี่ยวจ๋าไม่น้อยมาก
จ้ะ เท่าไหร่
ไม่ 7,000
เอ้ย ไม่เชื่อ
ไม่ 7,000 ค่ะ
ถามจริง
ถามจริงเช็คได้เข้าศูนย์
โอ้โห
Ford ได้เลย
ไม่แท้หรือเปล่าเนี่ยพี่
ไม่แท้เลยจ้ะ
ลูกค้าได้รถสวยๆ เหมือนสภาพป้ายแดงเลยนะ นี่ทะเบียน 8793 นะคะ คันนี้สวยมากจริงๆ การันตีรถไม่เคยชนไม่เคยคว่ำแน่นอนนะคะ มีปัญหาอะไรขับเข้าศูนย์ได้เช็คศูนย์ได้นะคะ ไฟเดิมนะคะ ไฟไม่เคยมาแบบเปลี่ยนมาเป็นมือสองหรือว่าถอดออกอะไรพวกนี้
จ้ะ ตัวนี้Ford Ranger นะคะเครื่อง 2.2 นะจ๊ะเป็น6 speed 6 เกียร์แล้วนะคะตัวนี้นะจ๊ะ
ค่ะ เบ้ามือเปิดของเขาของแท้เหมือนกันนะคะ
ฮะ
ตัวนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
กระจกด้านข้าง
ติดมาจากศูนย์เลยจ้า
กระจกด้านข้างเป็นกระจกสีดำจากศูนย์เหมือนกันนะคะ ตัวนี้
อือฮึ
สีเดิมทั้งคันเลยไม่เคยชนเลยนะคะ
จ้า ตัวนี้เนาะเป็นตู้ใหม่นะใหม่จริงๆนะเข้ามาพร้อมกัน
ใช่ ก่อนไม่มีตัวนี้นะ แต่เพื่อความเกิด เราได้ปลอดภัยขึ้น เขาก็เลยใส่ตัวนี้แถมเข้าไปให้อีกทีหนึ่งนะ
ใช่มันเป็น ใช่ แสงมันจะได้สะท้อนจะได้เห็นเนาะคันข้างหลังขับในที่มืดกลางค่ำกลางคืนอย่างเงี้ยนะจะได้
ใช่ จะได้เห็นชัดเจนขึ้นเห็นไหม
ส่องสะท้อนได้นะคะแบบ
อ่ะ เดี๋ยวดูภายในนิดนึงให้คุณลูกค้าอยากเห็นภายใน
ดูตู้ ไม่เคยบรรทุกของเลยนะคะตัวนี้นะแต่ทุกอย่างเราทำมาแน่นหนาลงเล่มให้ทุกอย่างลงเล่มหมดถูกต้องวิ่งได้เลยนะตู้ความสูงของตู้ได้มาตรฐานนะคะตัวนี้เนาะ
ค่ะ
Ford Ranger นะคะตัวนี้นะมีกันชนนะคะตัวนี้อย่างดีเลยนะคะตัวนี้เนาะ
ใช่แล้ว ค่ะ ถ้าเราเทียบเท่ากับพวกรีโวปี 2017 ราคาเขาอยู่ที่ประมาณ 450,000 เลยนะ เราไปด้านหน้ากันนิดนึงนะคะ
อ่าฮะ จ้ะภายในแบบใหม่เอี่ยมมากนะคะใหม่แท้เลย
โอ้โห 7,000 โล สุดจริง
7,000 โลเช็คศูนย์ได้เลยนะสามารถเอาไปเข้าศูนย์ต่อได้เลยเพราะตัวนี้ยังมี
ค่ะ
warranty จากศูนย์นะจ๊ะ
ค่ะ
จากศูนย์ Ford ขับเข้าไปเลยนะคะตัวนี้มี
อืม
book service มีอะไรให้ครบ พร้อมหมดเลยนะ มีกุญแจสำรอง
ขอบคุณลูกค้า
มีครบทุกอย่างคอนโซลเขานะมันจะสวยมะเหมี่ยว
ค่ะ
นะ เป็นแบบทรงแบบ
เขาออกแบบมาสไตล์ยุโรปอะค่ะ
อ่าฮะ
ไม่ได้เหมือนพวกโตโยต้าอะไรพวกเนี้ย
ใช่ใช่ นะ
เหมือนพวกแบบว่าหัวเดี่ยวใช่
ใช่ เบาะก็นิ่มมากเบาะนี่นิ่มเลยนะตรงนี้
เขาทำวัสดุมาดีมาก
ใช่ค่ะ
อันนี้เบาะจากป้ายแดงเลยนะคะ
เบาะจากป้ายแดงเนี่ย
ซูมให้ดู
ค่ะ ดูเกียร์ดูอะไรนะคะ
เบาะนิดนึง
ดูเขาทรงแบบสปอร์ตมากๆเลยนะคะ ตรงนี้เนาะ เบรกมือได้ทรงได้องศาแน่นปรึกขอไมค์
ค่ะ ซูมให้นิดนึง
ซูมซูมซูมนะคะ นี่เลย
การันตีรถไม่มีชนไม่มีคว่ำ
นะคะ เห็นแล้วนะทุกคนเห็นด้วยกันหมด 7,699 นะคะตัวนี้เนาะใช้น้อยมาก
ค่ะ ค่ะ โอนกันเข้ามาเลยค่ะ
นะ ใครสนใจคันนี้จับจองเป็นเจ้าของมาเลยนะคะ
จะ
อ่ะเดี๋ยวเราดูห้องเครื่องกันหน่อย
โชว์หน่อยนะ
อ่ะนี่
เวลาเปิดตัวนี้นะคะ ต้องแจ้งก่อนจะเป็นตัวโช้คนะคะไม่ต้องใช้ที่ดันประตูดันขึ้นไปเขาติด
อ่ะดูเลย มีโช้ค ไม่ต้องมีไม้ค้ำเสาค้ำรอยอาร์ครอยมาร์ครอยทุกอย่างอยู่กันครบทีเดียวเลยนะคะ
ใช่ ค่ะไม่หนีไปไหนกันเลยนะคะ
ไม่หนีไปไหนเลยอยู่ด้วยกัน
ให้ดูตรงนี้ก็ได้บางทีคุณลูกค้าไม่เชื่อว่าเฮ้ยจริงหรอ ให้คุณลูกค้าดูตรงนี้นะคะ
อ่าฮะ
ตัวแต้มสี
แต้มสีนะคะที่มันเป็นสีค่ะดูรอยอาร์ค
ค่ะดูจากตรงนี้ ตรงนี้มันจะด้านหน้า
รอยอาร์คหัวน็อตนะคะตรงนี้นะ
เห็นไหมคะสีเนี่ยและละ
อยู่
ตรงนี้
เนี่ยค่ะ
เนี่ยไล่มานี่เลย
แสดงว่ายังไม่เคยถอดนะคะ ถ้าอย่างนี้เนี่ย
ค่ะ นี่ไล่มาตรงนี้ด้วย
มันจะอยู่ตรงรอยเลยนะคะ
ตัว R ยังมีอยู่เลยซ้ายขวา บอกแล้วว่าคันนี้ไม่ได้ใช้จริงๆเนี่ยค่ะพลาสติกตรงนี้
อือฮึ อือฮึ
ให้ดูจากตากล้องคุณลูกค้าพอเห็นรถปุ๊บเราให้ซูมดูคันหน้าปุ๊บคุณลูกค้าโอนจองกันเข้ามาแค่ 5,000 บาทเท่านั้นใครดีใครได้ใครช้าก็อดเลยนะคะ
อ่าฮะ
แจ้งเลยนะคะ
จ้ะ
ยังมีวารันตีศูนย์อยู่
ค่ะ
359,000 บาทเท่านั้น Ford Ranger นะคะ
จ้ะ
เครื่อง 2.2 นะคะ คันนี้ไมล์
จ้ะ
7,000 โล ปี
ค่ะ
2017 เอาไปเลยค่ะ 359,000 บาทเร็วๆเลยนะต้องแจ้งเลย
ใครสนใจนะโทรเข้ามานะ 0832222203 แล้วก็พี่มะเหมี่ยวค่ะ
ค่ะ 0838888181 นั้นวันนี้
จ้ะพี่เดือนกับพี่มะเหมี่ยว
ขอจบ เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ